ครับ สวัสดีครับเรียนท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ดร.เศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒินะครับ ท่านอดีตผู้ว่าท่านผู้ว่าการนะครับ ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ท่านผู้อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้และในระบบออนไลน์นะครับ ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณมากวันนี้ได้รับเกียรติจากธนาคารแห่งประเทศไทยให้มาเปิดมุมมองที่เอกชนมองมาว่าไอ้ climate change เนี่ยมันกระทบกับอุตสาหกรรมยังไง ในสภาอุตสาหกรรมเองนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเป็นของที่แบงก์ชาตินี่เลยนะครับสภาอุตสาหกรรมก็ถามว่าแล้วไอ้ climate change นั้นมันกระทบอุตสาหกรรมยังไง ในอุตสาหกรรมเรามี 45 กลุ่มอุตสาหกรรม ทุกคนก็บอกว่าฝนตกน้ำท่วมใช่กระทบอุตสาหกรรมเราไหมบอกใช่แต่ไม่ใช่งานที่สภาอุตสาหกรรมต้องทำไม่ใช่สิ่งที่ผมเป็นประธาน climate change ต้องมาทำเราก็เลยต้องโฟกัสเหมือนที่เมื่อกี้ถกกันในเรื่องแผนต่างๆนานานะครับ ก็หัวข้อวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของ climate change กระทบกับอุตสาหกรรมประเทศไทย มันกระทบยังไงเราให้ดูมุมมองง่ายๆนะครับก็คือว่าต้นทุน climate change นี่คือกระทบต้นทุนต้นทุนอะไรต้นทุนที่เป็นส่วนใหญ่เลยของอุตสาหกรรมเราก็คือต้นทุนของด้านพลังงาน นะครับ 10-20% ของการผลิตสินค้าเนี่ยและบริการก็คือพลังงาน แล้วพลังงานมันกระทบยังไงไอ้เจ้า climate change ทำให้เกิดการเปลี่ยนผ่านพลังงานจาก fossil base ไป RE base หรือพลังงานสะอาด ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านแน่นอนมีต้นทุนเกิดขึ้น ของก็จะแพงขึ้นนะครับพลังงานสะอาดในเมืองไทยมีเยอะไหมคำตอบคือไม่เยอะ เรามีพลังงานสะอาดในระบบไฟฟ้าแค่10 กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะครับแล้วถ้าจะเพิ่มขึ้นเพิ่มได้เลยไหมคำตอบถัดไปไม่ได้ เพราะมันติดระเบียบติดกฎหมายติดข้อต่างๆนานานะครับก็คือกติกาโลกเก่าที่มาจากฟอสซิลมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับอันสุดท้ายคือแรงกดดันอันนี้สำคัญมากเลยจากบริษัทข้ามชาติเราเรียกว่า corporate policy นะเดี๋ยวผมคงจะเล่าให้ฟังไอ้นี่มันคืออะไร ครับ ในอดีตนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยระบบการจัดการพลังงานชาติเนี่ยก็เราเรียกว่า enhanced single buyer มันคืออะไรคิดง่ายๆท่านตั้งโรงงานเสร็จปั๊บเอาเครื่องจักรวางเสียบปลั๊ก พอถึงสิ้นเดือนการไฟฟ้ามาวางบิลท่านจ่ายตังค์นี่คืออดีตถึงปัจจุบัน นะฮะแล้วอนาคตเนี่ยจากวันนี้คืออะไรมันกลายเป็น prosumer เป็น peer to peer เป็นระบบไฟฟ้าแบบ smart grid เป็นโซล่าแล้วมีโซล่าบวกแบตเตอรี่เข้าไปอีกนะครับมีไฮโดรเจน energy มีมาตรฐาน CBAM มีมาตรฐาน ISO มีมาตรฐาน REC ILEC เราจะเห็นว่าระบบไฟฟ้าเนี่ยเปลี่ยนหมดเลย เมื่อกี้นี้เราก็นั่งถกกันนะฮะในก่อนหน้านี้ว่าเอ๊ะแล้วแผนจริงๆเนี่ยของแผนการเงินเนี่ยมันมีแผนเดียวได้ไหมหรือเป็นหลายแผนเดียวอันนี้ก็เหมือนกันครับแผนพลังงานชาติในอดีตมีแผนเดียวแล้วประกาศปั๊บไปใช้ยาวเลยคำถามง่ายๆแล้วไอ้แผนนั้นแผนเดียวเอามาใช้ปัจจุบันได้ไหม นะคำตอบก็แทบจะตอบได้คล้ายๆกับทางที่แบงก์ชาติพูดเลยเป็นไปไม่ได้ละ ครับ แล้วรัฐคิดยังไง รัฐก็คิดว่าเวลาเราจะเปลี่ยนแผนพลังงาน หรือเราทำให้พลังงานต้นทุนของอุตสาหกรรมถูกลง เขาก็มีหลักสากลคือ 3D นะครับ Decarbonize Decentralize Digitize แต่เมืองไทยบอกว่าไอ้แค่นี้ไม่พอ เพราะสำหรับเมืองไทยแค่นี้ไม่เพียงพอ ต้องมี deregulation แล้วต้องมี electrification หรือ EV เข้ามาด้วย เพราะอะไร เพราะว่าประเทศไทยเรารู้ว่าเราติดไอ้กฎระเบียบเนี่ยครับ deregulation มันแก้ไม่ได้ ก็เลยต้องดึงมาเป็นหัวข้อใหญ่เลย นี่คือปัญหาใหญ่เลยที่เราจะถกกันทั้งนโยบายทั้งกฎหมาย ซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะผ่านง่ายๆ แต่มันผ่านง่าย ๆเลยนะครับ แล้วการเปลี่ยนแปลงพลังงานชาติเนี่ยถ้าเราบอกว่าเครื่องจักร 3 ตัวที่ใหญ่ ๆ เลย อย่างกกรสภาอุตสาหกรรม สภาหอการค้า สมาคมธนาคาร สภาหอการค้าก็เป็น demand side ขนาดใหญ่เลย สภาอุตสาหกรรมก็เป็น supply side บวก demand side แล้วก็สมาคมธนาคารก็เป็น engine หล่อเลี้ยงในเรื่องทางการเงินเนี่ยเข้ามา ถามว่า demand side นี่ใหญ่ขนาดไหน เรามีภาค sector ทางด้านคล้ายๆกับห้างสรรพสินค้าพวกนี้ผมก็เคยถามบริษัทหนึ่งบอกว่าท่านจ่ายค่าไฟปีเท่าไหร่ ท่านก็บอกมาทันที 7,000 ล้าน ฟังก็ตกใจ ใหญ่กว่าอีกหลายจังหวัดนะครับ นี่แค่กลุ่มบริษัทบริษัทเดียวนะ ครับผม ทีนี้เราก็มามองว่าแล้วไอ้เจ้า climate change เนี่ยมันมากระทบกับเรายังไงนะครับ ถ้าเรามามองไอ้วงจรเนี่ยวัฏจักรเนี่ยมันมีมา 30 ปีแล้ว มันเริ่มจากตั้งแต่ Millennium Development Goal เบอร์ที่1นะครับ เสร็จแล้วมันก็ไหลมาเป็น SDG Sustainable มา ESG นะครับ มา BCG เป็น Bio Circular เป็น Green ก็ว่าไป ไอ้ตัวดำๆหมุดดำที่ท่านเห็นเนี่ยบนเวทีหรือบนฉาดเนี่ยนะครับ ไอ้หมุดดำเนี่ยคือนโยบาย นโยบายเนี่ยมันคือมันยังไม่บังคับ เสร็จแล้วมาเริ่มบังคับตรงไหน ตรงที่ 5 ครับ DJSI Dow Jones Sustainable Index มันเริ่มจะมี Index เริ่มมีอะไรบังคับแล้วว่า ถ้าท่านไม่ทำนะ ท่านจะมีของแพงละก็คือต้นทุนการกู้แพง ดอกเบี้ยแพง เพราะฉะนั้น hedge fund ต่างๆ นานาเนี่ยนะครับก็เริ่มลงทุนตามดัชนี DJSI แล้วก็มาลงทุนในแบงก์ แบงก์ก็มากดดัน corporate policy คือบริษัทขนาดใหญ่ข้ามชาติต่างๆนะครับ ถ้าไม่ทำต้นทุนท่านก็จะแพงนะครับ แล้ว corporate policy ก็มากดดันใครก็ SME เรา วงจรเนี่ยหมุนเป็นรอบเลยนะ แล้วปัจจุบันเนี่ยมาแล้วนะครับ เป็นข่าวดีหรือไม่ดีผมไม่รู้นะครับ แต่นี้มาตรการที่เราเห็นในโลกเนี้ยที่เราได้ยินประจำเลย CBAM Carbon Border Adjustment Mechanism จริง ๆ อันนี้มันเกิดขึ้นที่อเมริกาตั้งแต่ 20 ปีแล้ว แต่ไม่ได้ใช้เนื่องจากวิกฤตซับไพรม์ของเขาเขาก็ชะลอการใช้มา สุดท้าย EU ก็ดึงมาใช้ประกาศใช้เรียบร้อยนะครับ เป็น EU Green Deal เป็น CBAM แล้วก็เดือนที่แล้วอเมริกาบอกว่าฉันกลับมาใช้แน่นอนละฉะนั้นก็จะมี 2 ทวีปที่จะประกาศใช้ในตัว CBAM แล้ว 2 ทวีปใช้ standard ไม่เหมือนกัน เช่น อเมริกาบอกใช้ standard นี้ ยุโรปใช้ standard นี้ไขว้กันไม่ได้ เขาไม่รับนะครับในแง่ผู้ผลิตส่งของสินค้าไป แล้วไอ้เจ้า CBAM ทำหน้าที่อะไร ง่ายๆเลยครับ ชดเชยความได้เปรียบทางด้านต้นทุน ชดเชยของเขานะครับไม่ได้ชดเชยฝั่งเรา คือว่าเขาเนี่ยประเทศในพวก พัฒนาแล้วเนี่ยมาลงทุนในประเทศกำลังพัฒนาฉะนั้นของเราเนี่ยส่งไปในราคาจะต่ำกว่า เขาเลยบอกว่าเราเนี่ยผลิตคาร์บอนเยอะงั้นต้องมีภาษีคาร์บอนนะครับก็คือการกำหนดราคาภาษีคาร์บอนเขาก็จะปรับระดับความสามารถการแข่งขันของใครของเขานะครับให้เท่ากับประเทศกำลังพัฒนา อันนี้ตรงกันข้ามกันนะอันนี้สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นแล้ว ทีนี้ไอ้เรื่องไอ้ชาร์ตเนี่ยสำคัญเลย ผมก็บอกว่าเวลาประเทศไทยประกาศว่าฉันจะไป carbon neutrality ปี 2050 อีกกี่ปีครับอีก 28 ปี รัฐก็ตั้งนาฬิกาปลุกอันใหญ่ไว้เลย ฉันจะไป RE ไม่น้อยกว่าร้อยละ 50% RE คือใช้พลังงานหมุนเวียนนะครับ เสร็จแล้วบอกว่าฉันจะใช้ EV 30 at 30 ก็คือ 30% ในปี 2030 ซึ่งตอนนี้เราก็ผลักดันก็มีแนวโน้มเป็นไปได้ EE เราจะมี Energy Efficiency ประหยัดพลังงาน 30% นะครับแล้วก็เราใช้หลักการ 4D 1E ที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ ไอ้ตรงเนี้ยจะได้ให้ไป 28 ปีข้างหน้า แล้วเสร็จแล้วเรามองข้างนี้สิครับ เอกชนคิดยังไง ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะ บริษัทโตโยต้าประเทศไทยโตโยต้าโคโบแล้วกันนะครับเขาเป็นอะไรอยู่แท่งบนสุดนะเป็น corporate policy ขนาดใหญ่ เขาบอกว่าเขาจะไป carbon neutrality ปี 2050 ผ่านไปได้ไม่กี่เดือน บอกไม่เอาละไม่ทันกินไม่ทันกิน ปรับมาเหลือ 2035 พอใช้ carbon neutrality ปี 2035 RE หรือพลังงานสะอาดต้อง 2035 เช่นกัน ไม่งั้นมันไปด้วยกันไม่ได้ เมื่อกี้เรามีพลังงานสะอาดเท่ากี่เปอร์เซ็นต์ครับ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ นี่บริษัทโตโยต้าเสร็จแล้วมี first tier อะไรคือ first tier บริษัทโตโยต้าเนี่ยไม่สามารถผลิตชิ้นส่วนอะไรทุกชิ้นได้ด้วยตนเอง เขาก็ต้องสั่ง คนที่ส่งเขาเป็นคนแรกเราเรียกว่า first tier เดนโซนี่ก็เป็นบริษัทส่งชิ้นส่วนยานยนต์ใหญ่อันดับ 1 และ 2 ของโลกสลับไปสลับมากับบอชอยู่ตลอดเวลา ปีหนึ่งประมาณสัก 1.2 1.3 ล้านล้านนะครับ ยอดขายเขาเนี่ยเขาบอกว่าโอเค ถ้าโตโยต้าบอก 35 ฉันก็ต้อง 35 เป็นขั้นต่ำเสร็จแล้วถามคำถามถัดไปเดนโซผลิตสินค้าเองทุกชิ้น เราส่งให้โตโยต้าไหมคำตอบคือ no ไม่ทำเหมือนกัน เขามี second tier ครับ second tier นะเคยมาคุยกับผมมาหลายปีก่อนเราก็คิดว่าไอ้นี่ SME แน่นอนละ แต่เอาเข้าจริงๆ กลายเป็นญี่ปุ่นเดินเข้ามา แล้วก็หุ้นกับคนไทย ก็ยังไม่ใช่อีก เสร็จแล้วพอเป็นอย่างนี้ทำไง second tier ถ้าทำงานไปใช้ RE หรือใช้ carbon neutrality น้อยกว่า first tier สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร อาจจะโดนหลีออเดอร์ ก็คือว่าสั่งน้อยลงไปสั่งคนที่พร้อมมากกว่า สุดท้าย third tier อันนี้คือ SME เราละ เราจะเห็นว่ากรอบเวลาเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 8 ปี แต่รัฐตั้งเอาไว้ 28 ปี นี่คือสิ่งที่ว่ามุมมองหรือความคิดเนี่ยที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องตระหนักรู้ให้ได้นะครับ ครับถัดไปเมื่อเรามองมูลค่าของสิ่งที่มากระทบกับภาคอุตสาหกรรมเราเนี่ยเรายอดส่งออกปี64เนี่ยอยู่ประมาณ 9.4 ล้านล้าน 10 อุตสาหกรรมใหญ่ๆนะครับอยู่ประมาณ 4 แสนล้าน ถ้าเราถดถอยนะก็คือโดนหลีออเดอร์ไอ้คำว่าหลีออเดอร์เนี่ยหลายท่านอาจจะเพิ่งเคยได้ยินนะคือปกติแล้วต่างชาติจะบอกว่าถ้าไม่ทำเดี๋ยวจะย้ายฐานการผลิตย้ายฐานใช้เวลา 2 ปีนะเร็วสุดแต่ถ้าหลีออเดอร์ ประกาศวันนี้พรุ่งนี้ทำได้เลยเพราะอะไรเพราะว่าบริษัทขนาดยักษ์ใหญ่เหล่านี้เขาตั้งโรงงานผลิตทุกประเทศอยู่แล้วในอาเซียนแล้วก็เหมือนกันเลยเหมือนกันเดะเลยงั้นเขาจะหลีออเดอร์วันนี้ปั๊บพรุ่งนี้มีผลเลย อันนี้คือหัวใจสำคัญเลยนะครับแล้วถ้าเขาหลีออเดอร์ 30% หายไป 1.2 ล้านล้านนะอันนี้จากอะไรครับจากแค่ยอดส่งออกแค่ 10 อันดับเองนะ ฮะเราต้องตระหนักกันนี้เรื่องน่ากลัวครับผมเสร็จแล้วเรามาดูประเทศสวีเดนเยอรมัน United States แล้วก็ UK และญี่ปุ่นเขาประกาศเลยเขาจะเป็น Zero Emission RE ใช้ RE 100% เลย 2040 ผมลองให้ไปลองไปนึกตัวกราฟเมื่อกี้ที่ผมเพิ่งส่งให้ดูนะฮะผมไม่ได้เปรียบเทียบให้ดูแล้วก็เยอรมันบอกว่าการผลิตไฟฟ้าเนี่ยแน่นอน 80% ละนะครับมาจากพลังงานสะอาดUnited States เนี่ยคือ 100% ละในปี 35 นะฮะว่าจะผลิตไฟฟ้าแล้วก็ไม่ปล่อย pollution เราก็จะเห็นว่าสัดส่วนเหล่านี้เขาเร็วมาก แต่นี่พอเรามามองตรงนี้ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมดูแล้วผมตกใจเมื่อได้ดูสัก 2-3 อาทิตย์ที่แล้วเองนะครับบอกว่าเนี่ย มีประกาศมาของไอ้ตัว disclosure คือบริษัทชั้นนำของโลก 315 บริษัทประกาศเลยว่าฉันจะใช้อะไรจะใช้พลังงานสะอาดนะครับก็คือ RE 100 ในปี 2030 84% ของ 315 บริษัทนะ ที่ผมอ่านแล้วผมตกใจเพราะว่า ผมก็ให้น้องไป search ดูว่าแล้วไอ้315 บริษัทเนี่ย เอ๊ะมันอยู่ในเมืองไทยบ้างไหม ปรากฏว่าอยู่ 166 บริษัท คำถามว่าประเทศไทยได้รับผลกระทบไหมครับนะท่านประธานสภาทราบเลยว่ามันกระทบทุกวันเพราะโดนทุกวันแล้วเหล่านี้อยู่ที่สัดส่วนเกือบ 80% เป้าเข้าไป 2030 แล้วถ้าเป้าเรายังเป็น 2050 อยู่ เราอาจจะเสียรายได้อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้มากพอสมควร ครับทีนี้เราต้องมาเปรียบเทียบละความมั่นคงทางเศรษฐกิจกับความมั่นคงทางด้านพลังงานอะไรสำคัญกว่ากันถ้าเรามาเปรียบเทียบตัวเชิงตัวเลขเราจะเห็นว่ามูลค่าการส่งออกเนี่ยใหญ่กว่ามูลค่าของการซื้อขายพลังงานของการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายอยู่ประมาณ 10 ต่อ 1 ใหญ่มากนะไม่รวม sector ของบริการนี่นะครับ sector อื่นเยอะแยะไม่รวมเลยการแข่งขันทางการค้าคือในอาเซียนเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าเขาขายของเหมือนกันผลิตของเหมือนกันแข่งกันแล้วก็กีดกันกันด้วยเราเจอกันประจำในสภาเนี่ยนะครับถ้าเราไม่เอาตรงเนี้ยจากเขาเรียกว่าอุปสรรคให้เป็นโอกาสและจะใช้ช่วงเวลาไหนผมว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีในอดีตโซล่าแพงมากปัจจุบันถูกลงแบตเตอรี่ถูกลงนะครับโครงสร้างเดิมมีใครเคยเชื่อไหมครับว่าโรงไฟฟ้าแก๊สปัจจุบันจะเป็น sunk cost ในอนาคต พูดไป5ปีก่อนมีแต่คนโห่เลย มันเป็นไปไม่ได้ แต่วันนี้กลายแบบว่าโซล่าบวกแบตเตอรี่มันคือคำตอบที่ถูกต้อง ครับผมทีนี้เราจะขับเคลื่อนอย่างไรนะครับ การขับเคลื่อนเป็นเรื่องที่ผมหนักใจที่สุดนะฮะเพราะว่าไอ้การสร้างกลไกตลาดในการขับเคลื่อนเนี่ยมันไม่มีหน่วยงานรัฐเลย หรือไม่มีหน่วยงานเอกชนใดเลย ที่จะบอกว่าฉันจะ pool ปัญหาทั้งหมดเนี่ยเข้ามารวมกัน แล้วก็ให้วงรอบเหล่านี้หมุนได้ วงรอบที่หมุนได้คืออะไร นะครับครับผมวงรอบที่หมุนได้ในนี้คือตัว demand ตัว supply วงรอบที่หมุนหมายถึงอะไร ครับก็คือตัว demand supply FTI platform ซื้อขาย RE Standard ตัว Sandbox ของกกพ ความโปร่งใสดูได้องค์ความรู้ ทั้งหมดเนี่ยถ้าท่านลองมามองนะ เกี่ยวข้องกับหน่วยงาน รัฐกี่หน่วย ผมเคยประชุมนะฮะแค่เรื่องเดียวนะ Big Data นะครับ Big Data เรื่องเดียวนะ Big Data ทางด้านพลังงานครับท่านทราบไหมว่าต้องเชิญประชุมเท่าไหร่ สำนักงานกำกับกิจการพลังงาน ดูอะไรดูเรื่องของไฟฟ้า รู้ข้อมูลไฟฟ้า รู้ข้อมูลแก๊ส แต่ไม่รู้ข้อมูลแก๊สในอ่าว เพราะข้อมูลแก๊สในอ่าวเป็นของใครของปตท. แล้วถ้าบอกว่าฉันอยากจะรู้การข้อมูลเรื่องการใช้น้ำมัน regulator ไม่มีอยู่กรมธุรกิจพลังงาน คือมันแยกเป็นส่วนส่วนส่วนนะ เวลาสภาอุตสาหกรรมทำบอกว่างั้นรบกวนเชิญท่านทั้งหมดเนี่ยมาประชุมที่สภาหน่อยนะ กลายเป็นว่าสภาเป็นคนเชิญ ที่น่ากลัวกว่านั้นนะพอเราจะทำเรื่องใหม่ ที่เมื่อกี้เราถกกันไอ้เรื่องใหม่เนี่ยเราจะทำไม่ทำมันไม่มีแผนกที่มาดูแล มันไม่มีเจ้าหน้าที่ประจำที่ดูแลหนึ่งไม่มีเจ้าหน้าที่ประจำสองไม่มีแผนกสามคำถามง่ายๆแล้วท่านมีงบประมาณให้เขาไหมไม่มีอีก ประเทศไทยมันเดินด้วยงบถูกไหมครับ ตั้งงบแล้วทำงาน แล้วที่บอกว่าท่านไม่มีเลยทุกครั้งที่ประชุมนะที่ผมเจอนะ เปลี่ยนเจ้าหน้าที่มาตลอดครับ งั้นท่านก็ต้องคุยรับนับหนึ่งใหม่ทุกครั้ง อันนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุดว่าทำยังไงให้กลไกเหล่านี้มันหมุนนะครับนี่ผมก็เลยจะฝากวันนี้ทราบว่าผู้บริหารเนี่ยมาเยอะมาก ทำยังไงให้กลไกเหล่านี้หมุน แล้วต้องดูแลกันจริง ๆ แต่ไม่ใช่ตั้งกระทรวงใหม่นะครับ <laughs> อันนี้ขอก่อนเลยนะ เพราะมันเหนื่อยมากในการที่มาต้องมาคุย เพราะทางสภาเราคุยแทบจะทุกกระทรวงอยู่แล้วนะครับ สุดท้ายเนี่ยผมแถมสไลด์อันหนึ่งครับ เราคุยภาคอุตสาหกรรมละเนี่ยผมก็เลยนี่เป็นภาคบริการ ผมไม่ได้มีคุยกับทางสสปนหรือไมซ์หรือทีเซเนี่ยนะครับเขาจัดงาน Green Event เขาก็ปรึกษาเราว่าเอ๊ะเราจะจัดงาน Green Event Green ยังไงให้มันได้ green จริงๆหนึ่งก็คือต่างชาติบินมาต้องเป็นอะไร biojet รถรับต้องเป็น EV เวลาไปโรงแรมต้องเป็นพลังงานสะอาดนะครับ แล้วก็ได้ certify แล้วก็ไฟที่เข้ามาเนี่ยเข้าไปที่โรงแรมต้องเป็นไฟจากพลังงานสะอาด ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ ตัวเลขจากภาคบริการเราสูงมากนะ แล้วเราทำไปแล้วงานแรก ท่านประธานสภาก็ดำริให้ทำคือวันที่21ที่ผ่านมา เราจัดตลาดซื้อขายคาร์บอน แล้วทุกคนมาในงานใช้แบบนี้ แต่ไม่ได้บินมานะครับ แล้วก็รถไฟฟ้าบางท่านก็สะดวกบางท่านก็ไม่สะดวก แต่ที่เหลือได้หมด เราเป็น Green Event งานแรกของประเทศไทย และก็ต้องขอบคุณท่านประธานเกรียงไกรด้วยครับ ก็ สุดท้ายก็คงจะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัว scope 1 scope 2 scope อันนี้เป็นค่อนข้างจะลึกนิดหนึ่งส่วนใหญ่แล้วอุตสาหกรรมเราตัวนี้จะอยู่ใน scope 1คือผลิตไฟฟ้าใช้เองนะครับแล้วก็ผลิตเอาไฟฟ้าเนี่ยมาผลิตสินค้าเองต้องตัด scope 1ตามกติกาสากล scope 2คือซื้อไฟฟ้า scope 3คือโลจิสติกนะครับอันนี้เป็นการได้มาซึ่งคาร์บอนเครดิตนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่ดีไซน์ Energy Efficiency RE ใช้ RE มาแทนฟอสซิลทำ 3R 1W แล้ว Capture มาทำ Certify แล้วเข้าสู่ตลาดซื้อขายคาร์บอน นะครับ ครับผมก็สุดท้ายนี่ก็คงจะต้องฝากทางทุกท่านว่า จริงๆแล้วที่เราคุยเนี่ย เรารู้แล้วว่าไอ้ปัญหาที่กระทบเนี่ยมันมายังไง กระทบยังไงกระทบตรงไหนกระทบเมื่อไหร่นะครับคำถามเนี่ยอย่าไปมองว่ามันเป็นปัญหาผมอยากให้มองว่านี่คือโอกาสนะถ้าเราทำได้เราไม่ได้โดนเหลียวออเดอร์นะเราไปเหลียวออเดอร์ชาวบ้านเขา ถ้าคิดอย่างเงี้ยยังไงเราก็ไม่ตายนะผมฝากแค่นี้ครับแต่ว่ามันจะทำงาน หนักเป็น3เท่าแค่นั้นเอง ครับขอบคุณครับทุกท่าน